ชีวิตปัจจุบันของเซฟฟานี่ อาวมนิกค่ะ ล่าสุดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่างานไม่มีผันตัวไปเป็นเทรนเนอร์แล้วล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านต้องรู้จักกันอย่างดีนะคะสำหรับสาวมากฝีมือในด้านของงานแสดง ปัจจุบันเจอสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักค่ะ ต้องเบรกงานกันแบบยาวๆ ทำให้ล่าสุดนี้เซฟฟานี่หันไปเอาดีในด้านของการเป็นเทรนเนอร์ ด้วยความที่เป็นนางเอกอยู่ในวงการก็จะต้องหุ่นดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เจ้าตัวเองนี้ก็ไม่ได้ชื่นชอบแบบนั้นหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่เธอเองมีน้ำมีนวลช่วงนี้มันก็เป็นจังหวะที่พอดีอยู่แล้ว จึงเอาเวลามาเป็นเทรนเนอร์แบบเต็มตัวเลย ตอนนี้รู้สึกแข็งขันขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยค่ะ แหมเรียกได้ว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้รับผลกระทบกันอย่างมากมาย แต่ถ้าหากมีแนวทางหรือวิธีการใดที่พอจะช่วยแบ่งเบาความเป็นเราได้ก็ทำไปเถอะค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกัน ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยค่ะ